เฉียงอยู่ไหนแล้วคะเวิร์ถึงแล้วนะคะออรถคุณเฉียงใช่คันสีดำนี้ปะคะโอเคค่ะเจอกันค่ะทั้งหล่อทั้งรวยดี๋จะหล่อให้หมดตัวเลยคอยดูคุณเฉียงตอวนันไหมแต่งตัวสวยนะเนี่ย รอได้ค่ะเราไปหาอะไรกินกันเลยไหมคะหิวจะแย่อยู่แล้วเยว้างไปก่อนเลยนะเดี๋ยวผมตามไปตุละแป๊บนึงรีบมานะคะร้านสวยมากเลยค่ะน้องคะน้องน้องคะค่ะขอโทษนะคะลูกค้าเรียกก็ไม่ได้ยินเรียกตั้งนาน ไม่รู้หรอคะว่าวันนี้พี่มากับใครขอโทษนะคะลูกค้าพอดีหนูเพิ่งมาทำงานใหม่เดี๋ยวดูเมนูก่อนนะคะงั้นพี่ขอสั่งเป็นอะไรก็ได้ที่แพงๆที่พนักงานเสิร์ฟจนๆอย่างน้องเนี่ยชีวิตนี้คงไม่มีโอกาสได้กินนะคะแล้วก็เอาเป็นมาช่วยดูหน่อยค่ะอันเนี้ย อันนี้จะเป็นมัดรูมซุปกับลาซานญ,ญ่าค่ะเอามาอย่างหนึ่งแล้วกันคนใต้สินะเราอ่ะทองแดงเช่ยอ๋อแล้วก็ขอ,อน้าเปล่าก่อนนะจ๊ะได้ค่ะรอแป๊บนึงนะคะสวัสดครับรอหนานะครับร ยังังครบไปอุ้มเด็กที่ไหนมากันเนี่ยอะเอาไปคืนพ่อแม่เขาคือค่ะเราจะได้สวีทกันนะคะเอ่อพอดีว่านี่ชูชีลูกผมเองเจ้าพี่ก่อนนะจ้าหน้ามันจ้าหรอมีลูกติดด้วยเหรอคะใช่ครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอ๋อไม่มีค่ะนักเด็กมาหกชูชีลูกชูชีเขยแม่ลูก เอแบ่งเหรอคะติดตาหาอะไรหรือเปล่าอ๋อไม่มีค่ะขนมปังค่ะนี่ค่ะทุกค่ะเดี๋ยวผมถายรูปบ้างเลยนะครับเพราะอยากเปห้องอแม่อ๋อได้ค่ะได้ๆค่ะจะตั้งใจดูเลยค่ะเรียังไงครับตั้งใจดูดีครับ แต่ว่าอีกใหน,นึ่งจอโอเคค่ะโอเคไปเลยค่ะเฉียงไปเลยไปเลยครัค่ะนั่งไปค่ะนี่อ่ะดูการ์ตูนใช่ไหมดูไปเลยอ่ะผ<อ>ชายอะไรหล่อรวยแต่ข้อเสียมี <S <S อ๋อดูเลยค่ะดูระยัดทำอะไรเชิญค่ะ <S <S ไหนลองเรียกแม่สิ ใครจะให้แต่อย่าไปบอกพ่อแกล่ะเพาะฉันให้ดูจออ่ะเข้าใจไหมขาญว่ะพอเถอะครับคุณเวิร์กไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยคะ่ะโอ๊ยน่ารักไม่ทันแล้วครับผมรู้ความจริงหมดแล้วความจริงอะไรครับคุณเฉียงเพราคุณมันไอ้เต้านี่ใส่ไม่ดีฉันขอหลักฐานจะทำอะไรผิดนี่ไงหลักฐานฮะ พี่ฝากด้วยนะผู้หญิงที่ชอบล็อกผู้ชายอย่างคุณต้องเจอผู้ชายแบบผมยี่พนักงานเสิร์ฟนี่แกแอบถ่ายฉันเหรอที่ขอตบสักทีเถอะเบิร์นตบน้องสาวผมไม่ได้นะเบิร์นพาคุณหนูไปรอบรถอะนี่น้องสาวคุณเฉียงชื่ออะไรเชนชุนน้องพี่เฉียงเป็นน้าของชูชีคนขบับรถชื่อชิงบ้านอยู่ท่าช้าง ตระกูลฉอชิงไม่ต้อนรับพ oh. hmm. so like oh. ug ี่สะพภยอย่างเธอแล้วเพราะฉะนั้นออกจากร้านฉันไปซะนี่ร้านของเธอเหรอไม่ดูจากหน้าสองคนเนี้ยคนละพ่อกันจร้ะหน้าถึงวิ่ารณ์ขนาดเนี้ยไปก็ได้มีผู้ชายหล่อฉันเป็นอีกเป็นร้อยเป็นพอนโอ้แต่ก่อนฉันจะไปขอไปด้วยฉันหิวขอไปด้วยฉันหิวเดี๋ยว รอ้อนเหรอเอาทอนมันไปด้วยเดี๋ยวไม่อิ่ม